สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับในช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนและช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับวันนี้ก็มาแกะ ดูข้างในนะครับเปรียบเทียบสำหรับอินเวอร์เตอร์ ทั้งสี่ตัวนี้นะครับ เนื่องด้วยจากที่ทำคลิปครั้งก่อนนะครับที่แกะเครื่องอินเวอร์เตอร์สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบกันระหว่างข้างในนะครับว่ารุ่นไหนเป็นยังไงยังไงนะครับ ก็มี หลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปนะครับบอกว่าปิดฝาสลับกันนะครับเนื่องจากว่า ยี่ห้อนี้นะครับเครื่องในจะแน่นหนากว่ายี่ห้อนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าของการันตีมาแล้วนะครับว่าไม่ได้มีการ เปลี่ยนฝาหรือใส่ฝาผิดแต่อย่างใดนะครับข้างใน เป็นแบบนี้จริงๆนะครับมาดูกันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับยี่ห้อ ซี เจ นะครับ ตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี ไอ จี บี ที เสียอยู่สองตัวนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับเนื่องจากด้านตัว C นี้นะครับมีการช็อตด้านล่างนะครับเป็น High Volt ก็ทำให้ ไอ จี บี ที ช็อตไปด้วยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บ ยี่ห้อนี้เลยนะครับยี่ห้อนี้จริงๆนะครับเป็นเครื่องใหม่ๆที่คุณลูกค้าซื้อมานะครับแล้วก็ฝากเจ้าของท่านนี้มาซ่อมด้วยนะครับ เป็นเครื่องใหม่ๆนะครับสังเกตดูใหม่จริงๆนะครับแต่ข้างในดูโล่งมาก มาดู ยี่ห้อนี้นะครับ ดี เอ เหมือนกันนะครับ ดี เอ เหมือนกันใช้แรงดันยี่สิบสี่โวลต์เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยี่สิบสี่โวลต์ สามพัน วัตต์เหมือนกันครับนี่ก็ สามพัน วัตต์ แต่รูปลักษณะของบอดี้นะครับหรือกล่องมันนะครับตัวนี้จะเท่ากับ ยี่ห้อนี้นะครับ เท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลยหน้าจอก็จะคล้ายๆกันนะครับกับตัวนี้นะครับ เป็น จอ แอล อี ดี นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แต่มาดูข้างใน ยี่ห้อ ดี เอ นะครับตัวนี้ปึ๊บ นี่นะครับอุปกรณ์แน่นหนานะครับเต็มทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไดโอดนะครับใช้ไดโอด ultra fast แล้วก็มี ไอ จี บี ที ภาคอินเวอร์เตอร์ รวมไปถึง มี MOSFET นะครับที่เอาไว้ขับทั้งสองลูกนะครับ ตัวนี้คิดว่าวัตต์น่าจะสูงอยู่นะครับ วัตต์น่าจะสูงอยู่ แต่ตัวนี้นะครับเท่าที่ดูบอบบางนะครับ บอบบางยังไงก็จะต่างเฉพาะชุดนี้นะครับที่ไม่มี ไดโอด ultra fast นะครับแต่ใช้ไดโอดแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับตัวใหญ่นะครับ ใช้ในการ เปลี่ยน กระแสที่ออกจากหม้อแปลงมานะครับซึ่งเป็นไฟกระแสสลับนะครับแปลงมาเป็นไฟ กระแสตรงนะครับ ส่งมาหาตัว C High Volt จุดนี้นะครับ ก็จะใช้แบบไดโอดตัวเล็กๆนะครับก็ทำให้ ดูโล่งไปนะครับ แต่ ถ้า มันทำงานได้จริงนะครับก็คงไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่า จะแรงไม่แรงนะครับผมคิดว่าอยู่ที่หม้อแปลงนะครับแล้วก็ตัวไดด้วยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ หม้อแปลง ไม่นะครับตรวจเช็คดูแล้ว ช็อตถึงกันหมดเลยนะครับ ไม่มีโอห์มไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนหม้อแปลง ก็น่าจะซ่อมอะไรได้อยู่นะครับแต่เสียเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอสเฟตที่ขับหม้อแปลงชุดนี้นะครับเสียทั้งหมดเลยรวมไปถึง ไอ จี บี ที ด้านนี้นะครับก็เสียทั้งหมดนะครับรวมไปถึง ตัวบอร์ดไดด้วยนะครับบอร์ดบอร์ดไดมีสัญญาณมาแค่ขาเดียวนะครับ ก็บอร์ดไดไม่เหมือนใครด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะซ่อมคุ้มหรือเปล่า มาเทียบกับตัว ดี เอ ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นี่นะครับด้านขวามือ ปึ๊บตัวนี้ สามพัน เหมือนกันนะครับแต่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ถอดน็อตไปแล้วปึ๊บ นี่นะครับ ข้างในจะคล้ายกันเลยนะครับต่างกันที่ ตัวนี้ใช้แรงดัน สิบสอง โวลต์ตัวนี้ใช้แรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ชุดนี้ ไอ จี บี ที เสียอยู่สองตัวนะครับรวมไปถึงตัวบอร์ดไดนะครับ บอร์ดไดเสีย ไป ไปทั้งบอร์ดนะครับ ไม่มีการจ่ายอะไรออกมาเลยนะครับแล้วก็ ไอ ซี Controller เสียด้วยนะครับ ก็น่าจะได้ดัดแปลงนะครับใช้บอร์ด เอส พี ดับเบิลยู เอ็ม ของ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง ใส่เข้าไปนะครับก็จะสามารถกลับมาทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละก็มาไขข้อข้องใจนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่สอบถามเข้ามา มันยังไงกันแน่นะครับระหว่าง อินเวอร์เตอร์ สองตัวนี้นะครับ ตัวไหนเต็มตัวไหนไม่เต็มนะครับ นี่นะครับ ไม่มีการสับเปลี่ยนฝาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาซื้อมาเป็นตัวนี้ใช้มา สองปีนะครับ ใช้มาปีสองปีนะครับ ใช้ทนมาก นี่นะครับ ไม่ได้มีการแอบเปลี่ยนฝากันแน่นอน ถามว่ามันเข้ากันได้ไหม เข้าได้กันนะครับ ฝาเข้ากันได้พอดีนะครับ มีร่องอะไรเหมือนกันเลยนะครับ แต่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ การันตีมาจากเจ้าของครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ